พาหุงสหัสสมะ พินิมมิตะ สาวุทันตังครีเมขลังอุทิตโครสะเสนมารังทานาทิธรรมะ วิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวะตุเต ชัยมังคลานิ มาราติเรกมะพิยุชิตะ สัพพรัตติงโค รัมปนารวะกมักขมะทัตทยักขังขันติสุทันตะ วิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวะตุเต ชยมังคลานิ นาราคิริงคชะวรังอติมัตตภูตังทาวะคิจักกมะสนีวะสุธารุนันตังเม ตัมพุเส กะวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวะตุเต ชยมังคลานิ อุ คิตตคักขมะติหัต ทะสุธารุนันตังทาวันติโยชนะปะทังกุลิมาลวันตังอินทิพิสังขะ ตะมโนชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวะตุเต ชยมังคลานิ กัตตวานกัตถมุทรังอิวะคัพพินียาจินจายทุตทวะจะนังชนะกายมัชเช สันเตนะโส มะ วิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวะตุเต ชัยมังคลานิสัจ จังวิหายะมติสัจจะกวาทเกตุงวา ทาพิโรปิตะมนัง อติอันทภูตังปัญญาปทีปะ ชะลิโตชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวะตุเตชัยมังคลานิ นันโทปนันทะ ภุชคังวิพุทังมหิทธิง พุทเตนะเท ระภุชะเคนะธมาปยันโต อิท ธุปเท สะ วิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวะตุเต ชัยมังคลานิ ทุกขาทิฏฐิภุชะเคนะสุทัตถหัตถังพระมังวิสุทธิชุติมิธิภกาพิธานังญาณาคเท นะ วิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวะตุเตชัยมังคลานิ เอ ตา ปิพุทธ ชยมังคละอัฏฐคาถาโย วาจโนทินะทิเนสะระเตมตันที ทิตตวานเนกวิ วิธานิจุปัตถวานิ โม ขังสุขังอธิขมัยนโร สะปัญโย ภวตุสัพ พะมังคลัง รักขันตุสัพ พระเทวตา สัพพะธัมมา นุภาเวนะ สัทธาโสธีภวันตุเต ภวตุสัพ พะมังคลัง รักขันตุสัพ พระเทวตา สัพพะสังฆา นุภาเวนะ สัทธาโสธีภวันตุ เต